สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาเรียนภาษาจีนชิลๆจากเพลงนะคะ จะเพลงเก่าเพลงใหม่ขอแค่เพราะครูก็จะหยิบเอามาสอนค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปในช่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ คลิปในซีรีส์นี้จะเป็นการสอนภาษาจีนจากเพลงค่ะ ซึ่งการสอนภาษาจีนของครูเนี่ยก็จะสอนแบบสอนจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่การเอาเพลงมาแปลค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาเรียนภาษาจีนในช่องนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะฟังเพลงเต็มๆก็ให้ Copy ชื่อเพลงที่ครูใส่ไว้ให้นะคะ แล้วก็ไปเปิดฟังจากช่องอื่นได้ค่ะสำหรับคลิปในซีรีส์นี้ในช่องนี้นะคะ ก็จะเน้นไปที่การสอนจริงๆค่ะ ซึ่งคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลยก็สามารถเรียนไปด้วยกันได้รู้เรื่องค่ะ เพลงนี้ที่เอามาสอนชื่อว่า又见炊烟นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะสอนไปทีละบรรทัดค่ะ
又见炊烟升起，暮色罩大地。
มาดูประโยคแรกของเพลงนะคะ ซึ่งครูจะออกเสียงให้ฟังแบบช้าๆค่ะ ทุกคนจะได้ตามทันนะคะ มือใหม่ก็สามารถหัดไปด้วยกันได้ค่ะ又见炊烟升起又แปลว่าอีกค่ะเจียนแปลว่าพบนะคะ ดังนั้น又见จะให้ความหมายว่าพบอีกครั้ง เห็นอีกครั้ง เห็นอะไรอีกครั้งมาดูนะคะ炊烟แปลว่าควันไฟจากการหุงข้าวค่ะ นึกถึงภาพในชนบทนะคะ ที่เวลาหุงข้าวก็จะต้องก่อไฟค่ะ ก็จะมีควันไฟนะคะ炊烟ก็คือควันไฟแบบนี้ค่ะ升起升ตัวเดียวเนี่ยก็จะแปลว่าขึ้นค่ะฉี่ก็แปลว่าขึ้นเหมือนกันนะคะ升起อยู่ด้วยกันเนี่ยจะแปลว่าลอยขึ้นมา ดังนั้น炊烟升起ก็คือควันไฟจากการหุงข้าวลอยขึ้นมาค่ะ ดังนั้นในท่อนแรกเนี่ยก็คือว่าได้เห็นควันไฟลอยขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
又见炊烟升起，暮色罩大地。
暮色照大地นะคะมู่เชื่อแปลว่าคือสีทองของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินค่ะ หรือเราจะแปลง่ายๆนะคะมู่เซ่อก็คือพลบค่ำก็คือเป็นสีของช่วงพลบค่ำประมาณนี้แหละ เจ้าจะแปลว่าปกคลุมค่ะ ต้าตี้ก็คือผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ ดังนั้นมู่เซ่อเจ้าต้าตี้ก็จะแปลว่าช่วงพลบค่ำเนี่ยปกคลุมผืนดินกว้างใหญ่ก็คือสีแสงสีทองของดวงอาทิตย์ในช่วงพลบค่ำเนี่ยปกคลุมผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ค่ะ
相闻阵阵水烟，你要去哪里？
想问阵阵炊烟想แปลว่าคิดนะคะ问คือถาม想问ก็คือคิดที่จะถามก็คืออยากจะถามค่ะ炊烟เมื่อกี้รู้จักแล้วนะคะก็คือควันไฟค่ะเจิ้นตัวนี้นะคะเป็นลักษณะนามของหมอกควันค่ะดังนั้นเจิ้นเจิ้นก็คือเป็นการซ้ำลักษณะนามของหมอกควันจึงแปลว่าควันแต่ละกลุ่มก้อนนะคะ想问阵阵炊烟ก็คืออยากจะถามหมอกควันแต่ละก้อน
想问阵阵炊烟，你要去哪里？
你要去哪里你ก็คือคุณนะคะแต่ในที่นี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะถามหมอกควันเราก็แปลให้เป็นบทกลอนนิดนึงว่าหนีในที่นี้แปลว่าเจ้าเย่าต้องการ去ไปนะคะเย่าเนี่ยตีความได้สองอย่างตีความว่าแปลว่าต้องการจะไปก็ได้หรือแปลว่าจะไปก็ได้นะคะเจ้าจะไป哪里คือที่ไหนนะคะ你要去哪里เจ้าจะไปที่ใดนะคะก็คือถามกลุ่มควันแต่ละก้อนว่าเจ้าจะไปณที่แห่งใดอันนี้ก็แปลให้เป็นบทกลอนนิดนึงจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
夕阳有思情，黄昏有画意。
夕阳有诗情นะคะซีหยางคืออาทิตย์อัสดงก็คืออาทิตย์ที่กำลังจะตกดินนั่นแหละค่ะซีหยางโยแปลว่ามีนะคะซือคือบทกลอนค่ะฉิงคือความรู้สึกซือฉิงเนี่ยก็คือจะให้ความหมายประมาณว่าอารมณ์ความรู้สึกเหมือนบทกลอนดังนั้นท่อนเนี้ยซีหยางคืออาทิตย์อัสดงเนี่ยให้อารมณ์เหมือนบทกวีคือมีความรู้สึกเหมือนบทกวีถ้าแปลตรงตัวนะคะ
夕阳有思情，黄昏有画意。
黄昏有画意黄昏ก็คือยามสนธยาค่ะก็จริงๆแล้วมันก็คือคนละคำที่สื่อความหมายถึงช่วงพลบค่ำเหมือนกันหมดนะคะเอี่ยวก็เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะถ้าปกติก็จะแปลว่ามีฮว่ายี่ฮว่าเนี่ยแปลว่าภาพค่ะยี่เนี่ยจะปกติจะแปลว่าความหมายนะคะฮว่ายี่อยู่ด้วยกันในที่นี้เนี่ยก็คือจะแปลประมาณว่าให้ความหมายดังดุจดั่งภาพวาดภาพหนึ่งค่ะก็คือมันจะไปสอดคล้องกับท่อนเมื่อกี้นี้ก็คือว่าอาทิตย์อัสดงให้อารมณ์เหมือนดั่งบทกวี ท่อนนี้ก็บอกว่ายามสนธยาให้ความรู้สึกเหมือนดั่งภาพวาดประมาณนี้ค่ะ คือคำในเพลงนี้จะค่อนข้างไพเราะนะคะ
诗情画意虽然美丽，我心中只有你。
诗情画意虽然美丽นะคะ ท่อนนี้ก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยว่า อารมณ์ดังบทกวี หรือความรู้สึกเหมือนดั่งภาพวาด หรือว่าความสวยงามที่ดูแล้วเหมือนดั่งภาพวาดเนี่ย虽然แปลว่าถึงแม้ว่า美丽คือสวยงามนะคะ虽然美丽แม้จะสวยงาม ดังนั้นท่อนนี้ก็จะแปลว่า อารมณ์บทกวีหรือความงามเหมือนดั่งภาพวาดเนี่ยแม้จะสวยงามนะคะ
诗情画意虽然美丽，我心中只有你。
我心中只有你。我แปลว่าฉันค่ะ心中心คือหัวใจค่ะ我心中ก็คือกลางใจฉันค่ะ只有ก็คือแปลว่ามีเพียงแต่นะคะ只有มีเพียงแต่你แปลว่าเธอค่ะ只有你มีเพียงเธอ ดังนั้น我心中只有你ก็จะแปลว่า กลางใจของฉันมีเพียงแต่เธอ ก็คือความหมายก็คือว่าถึงแม้ว่าอาทิตย์อัสดงจะให้ความหมายจะสวยงามเหมือนบทกวี ยามสนธยาจะเหมือนดั่งภาพวาด คือจะสวยขนาดไหนจะเหมือนบทกวีหรือจะเหมือนภาพวาด แต่ใจของฉันเนี่ยก็มีแต่เธอ ก็คือถึงวิวข้างหน้ามันจะสวยโรแมนติกขนาดไหน แต่ใจฉันก็คิดถึงแต่เธอประมาณนี้ค่ะ
ถ้าคุณสนใจภาษาจีนนะคะ ครูมีตัวช่วยในการฝึกภาษาจีนให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ โดยครูมีคอร์สสอนภาษาจีนแบบเข้าใจง่าย คลิป YouTube ในช่องว่าเข้าใจง่ายแล้วนะคะ คอร์สเรียนยิ่งละเอียดเข้าใจง่ายขึ้นไปอีกค่ะ มีทั้งแบบสอนสดและคอร์สออนไลน์พรีเมียม โดยจะมีครูเป็นพี่เลี้ยง งบไม่บานปลาย เรียนได้ตามเวลาที่คุณสะดวกเลยค่ะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรและ LINE ID ในหน้านี้เลยค่ะ